หัวข้อดีมากๆครับ สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับ อย่ากังวลอะไรมากจนเกินไปนะจนคุณไม่เป็นตัวของคุณเองนะครับ เมื่อวานเราพูดกันเรื่องของความกังวลอนาคตนะครับ อย่าคิดไปก่อนนะครับว่ามันจะเกิดอะไร แต่วันนี้พูดถึงเรื่องของความกังวล ที่ทำให้เราเนี่ยพอกังวลมากไปจนเราเครียดนะกดดัน ไม่เป็นอันทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นหอกข้างแคร่นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยถ้าเกิดว่ากังวลมากไปนะครับ บางครั้งเนี่ยสมมุติว่าเราเป็นนักพูดแล้วกัน เราต้องพูดหน้าเวทีนะเราอยากจะพูดให้มันลื่นไหล smooth smooth แต่พอถึงเวลามันพูดติดติดขัดขัดจำเนื้อหาไม่ได้เห็นไหมกังวลมากไปนะวิธีแก้ความกังวลนะมีหลายวิธีนะครับหนึ่งในนั้นอันแรกครับก็คือว่าดูแลสภาวะของคุณนะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ร่างกาย อาหารการพักผ่อน ถ้าเกิดว่าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอกินอาหารที่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับแล้วก็สภาวะอารมณ์คุณไม่ได้ แบบนี้คุณก็ไม่มั่นใจในการพูด อันนี้ยก case study นะครับว่าคุณต้องพูดนะสมมุติว่าคุณจะไปพูดกับทีมขายออนไลน์คุณก็ได้ครับ หรือว่าทีมงานคุณคุณเป็นวิทยากรหรือเป็นอะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นอาชีพอื่นนะครับ วันนี้แค่ลองยกตัวอย่างอาชีพการพูดเนาะนะเมื่อวานก็ยกตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะครับ คราวนี้ อันที่หนึ่งเนี่ยเตรียมสภาวะให้เรียบร้อยนะอันที่สองครับ เตรียมเนื้อหาให้เรียบร้อย นะครับ แต่ข้อ3ครับจะดีมากกว่า เวลาที่คุณเตรียมเนื้อหาเนี่ย ก่อนที่คุณจะเตรียมมันเนี่ย แน่นอนครับ เราต้องเตรียมใช่ไหมข้อ3เนี่ยเราควรจะฝึกฝนมันด้วยนะอย่าเตรียมเนื้อหาวันที่ใกล้จะต้องพูดนะหรือใกล้จะต้องทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่จงฝึกฝนมันนะจนคุณเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นพอถึงเวลาที่คุณจะต้องแข่งขันพูดแข่งขันหรือว่าทำโปรเจกต์อะไรหรือต้องขายเนี่ยคุณจะได้พร้อมนะตอนนั้นมีครั้งหนึ่งครับโอป้าอยู่ dtac นะครับแล้วเราก็ชนะเลิศนะครับ All Star dtac แห่งประเทศไทยในยุคที่โอป้าอยู่นะครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย มีเขามาสัมภาษณ์ครับออกนิตยสารก็ถามว่าทำไมโอป้าถึงสามารถที่จะประกวดแบบมั่นใจไม่กลัวคนกรุงเทพปกติเนี่ยเวลาเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเวลาไปแข่งขันกับคนกรุงเทพเนี่ยจะต้องคิดว่าคนกรุงเทพเก่งใช่ไหมเชียงใหม่กรุงเทพขอนแก่นเนี่ยซึ่งเป็นจังหวัดใหญ่ๆเราก็น่าจะคิดว่าเขาเก่งใช่ครับเขาเก่งแล้วถ้าเขาถามว่าทำไมเราถึงมั่นใจคุณเตรียมตัวเองยังไง โอป้าก็เลยบอกว่าการเตรียมตัวเองที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่เตรียมก่อนวันที่ต้องมาแข่ง All Star dtac แต่การเตรียมตัวเองที่ดีที่สุดนะครับก็คือว่าเราฝึกมันทุกวันอยู่แล้ว จนมันไม่รู้สึกว่านี่คือการแข่งขัน นะเพราะวันที่เราแข่งขันเนี่ยเป็นวันที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการจริงที่ รังสิตนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิต dtac นะครับตอนนั้นเราก็ทำทุกอย่างดีอยู่แล้วนะใน dtac ที่สาขาอุดรหนองคายที่เราดูแลอยู่แต่ว่าพอถึงเวลาที่ต้องแข่งขันทำไมมันต้องเหมือนแข่งขันล่ะในเมื่อลูกค้าจริงแล้วลูกค้าเนี่ยไม่รู้ด้วยครับว่าเราแข่งขันกันอยู่ นะใครแบบที่เจอแบบเคสยากก็อาจจะซวยไปนะแต่บังเอิญว่าโอป้าเจอทั้งเคสยากเคสง่ายนะตอนที่อยู่อุดรพอเวลาที่ไปเจอเคสยากที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยบางคนถึงกลับไปไม่เป็นเพราะมันเจอลูกค้าจริงไงมันไม่ได้เตรียมเวลาที่แข่งขันโอป้าเจอลูกค้าที่ยากครับแต่โอป้าแก้มันได้แบบ 100% รวมถึงการขายการบริการทั้งหมดนะซึ่งเขาแบบตัดสินแบบเรียลไทม์นะครับเราก็ได้ผลการชนะเลิศแบบไม่กังวลด้วย เป็นเพราะว่าเราฝึกทุกวันครับมันไม่ใช่เพราะโอป้ามาเตรียมตัวเองนะ1-2 วันแต่มันเป็นเพราะว่าโอป้าฝึกมันทุกวันอยู่แล้วสิ่งใดก็ตามที่คุณฝึกมันทุกวันอยู่แล้วเนี่ยมันย่อมพร้อมอยู่เสมอที่จะนำไปใช้ คนที่เตรียมตัวเองดีก็อาจจะโอเคคุณเตรียมเนื้อหาก่อนที่คุณจะไป ขึ้นพูดหรืออะไรก็ตามหรือไปขายของหรือทำโปรเจกต์แต่การที่คุณฝึกทุกวันเนี่ยมันย่อมสร้างความมั่นใจได้มากกว่าแล้วจึงเตรียมความพร้อมคือคล้ายๆว่า repeat นะหรือว่าทวนอีกครั้งนะก่อนที่คุณจะไปพูดไปขายไปทำโปรเจกต์อะไรไปประชุมอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่จะแชร์ทุกคนคือบางครั้งเนี่ยเรากังวลจนเราไม่เป็นตัวเองมันทำให้เราเครียดกดดันในเวลาที่เราต้องไปขายไปพูดไปเจรจาทางธุรกิจนะครับพอเวลาเราไม่เป็นตัวเองเนี่ยมันขาดสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์ นะมันขาดสิ่งที่เรียกว่าเสน่ห์ จงเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครนะครับและมันบวกกับการเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่ทุกๆวัน นะคุณฝึกสิ่งที่คุณต้องฝึกทุกวันนะโดยไม่มีใครต้องมาเตะมาดันคุณแต่คุณรู้ว่าคุณต้องทำสิ่งนี้นะคุณต้องฝึกมัน นะนักกีฬานะ โรงเรียนดีกว่านักกีฬาโรงเรียนนักกีฬาเขตการศึกษานักกีฬาระดับประเทศนักกีฬาระดับโลกมีการฝึกซ้อมที่ต่างกันมากๆตอนที่โอป้าเป็นนักกีฬาสีนักกีฬาโรงเรียนฝึกธรรมดาตอนที่โอป้าเป็นนักกีฬาเขตการศึกษาก็ฝึกอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนที่เป็นนักกีฬานะครับที่เป็นนักกีฬาเขตก็ฝึกอีกแบบหนึ่งตอนนี้น่าจะเป็นแท็กซี่โอป้ามานะครับสักครู่นะเดี๋ยวโอป้าขอขึ้นแท็กซี่ก่อน อันนี้จ้ะ ไออ้อมมาเลยค่ะพี่เห็นไหมขึ้นแท็กซี่เร็วๆนะครับไออ้อมมาเลยจ้ะเดี๋ยวมันต้องยูเทิร์นกลับ เห็นไหมเร็วๆนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมนะครับแล้วก็กำลังจะไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ